ஏய், உன்னத்தான் எங்க பாக்குற?
สวัสดีค่ะ
วันนี้
เราจะมาดูวิธีรูปแบบการสอนแบบ T P A C K
อยากรู้ไหมว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง
มันมีด้วยเหรอ
มีสิ
รูปแบบการสอนแบบนี้
เธออยากรู้ไหม
อยากรู้
งั้นเราไปดูกันเถอะไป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 
ไปกันเถอะ
ครับสำหรับ TPACK นะครับ TPACK ก็คือมาจากคำภาษาอังกฤษก็คือคำว่า Technology Pedagogical แล้วก็ and Content Knowledge นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยถือเป็นแนวคิดที่ส่งเสริมสมรรถภาพการสอนของครูนะครับ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า เทคโนโลยีเนี่ยไม่สามารถมาแทนคนได้ แต่ว่าครูที่รู้เทคโนโลยีจะสามารถมาแทนครูที่ไม่รู้เทคโนโลยีได้นะครับ โดยการเรียนการเรียนโดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นฐานเนี่ยปัจจุบันถือเป็นแนวแนวการจัดการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้การเรียนรู้ของนักเรียนมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่า TPACK คืออะไรนะครับ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับ TPACK เกิดจากวงกลมอยู่สามวงนะครับ วงแรกก็คือ T ที เค พี เค and ซี เค นะครับ ที เค ก็คือ Technology Content นะครับ พี เค ก็คือ Pedagogical Knowledge นะครับ แล้วก็ส่วน ซี เค ก็คือ Content Knowledge นะครับ โดย สาม วงเนี่ยจะมารวมกัน อันนี้คือคอนเซปต์ของ TPACK นะครับ โดย TPACK เนี่ยจะเกิดจากความรู้ที่เกิดที่ขึ้นที่ตัวครูผู้สอนนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ อันแรก ที เค Technology ก็คือความรู้กับเทคโนโลยี อันนี้ที่สองก็คือ Pedagogical ก็คือ อันนี้จะแปลว่าความรู้ในวิธีการสอนครับ แล้วก็ Content Knowledge ก็คือความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาที่เฉพาะเจาะจงนะครับ แล้วก็ส่วนที่มาส่วนที่มา intersect กันตัวแรกเลยก็คือระหว่าง ที เค กับ ซี เค นะครับมา intersect กัน ตรงนี้จะเป็น สีออกน้ำเงินนะครับ จะเป็น โดยสองตรงนี้ระหว่างเทคโนโลยีมารวมกับ content ตัวนี้จะเป็นความรู้เรื่องของเทคโนโลยีโดยนำมาใช้ในการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับนวัตกรรมการสอนนะครับ ส่วน P กับ C นะครับมารวมกันจะเป็นเกี่ยวกับกระบวนการถ่ายทอดความรู้นะครับ โดยใช้ แนวทางในการสืบเสาะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่วน T กับ P นะครับ เทคโนโลยีกับ Pedagogical มารวมกันตรงนี้จะเป็น เทคโนโลยีที่ใช้ในการสอนนะครับ แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ซึ่งทั้งสามคำนี้ T Technology P Pedagogical and Content นะครับ มารวมกันจะเป็น TPACK โดยความหมายของ TPACK ก็คือกระบวนการสอนโดยใช้ เทคโนโลยีที่มีความจำเพาะกับเนื้อหานะครับ อันนี้คือความหมายโดยรวมของ TPACK นะครับ ซึ่งจากกรอบสามวงเนี่ยจะสรุปได้ว่า ครูที่อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะต้องมีความรู้ทั้งสาม สามตัวนี้ก็คือเทคโนโลยี วิธีการสอน แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือความรู้ในเนื้อหาครับ
สำหรับหัวข้อต่อไปนี้นะคะเป็นผู้เข้าร่วมการศึกษานะคะ ซึ่งผู้เข้าร่วมการศึกษาครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครูฝึกสอนนะคะที่สำเร็จหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตครูมืออาชีพที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยนะคะ และได้เรียนในรายวิชา ไอ ซี ที นะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะในภาคเรียนที่สอง ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สี่สิบสาม คน โดยแบ่งเป็นแต่ละวิชาเอกนะคะ ก็โดยจะมีวิชาเอกฟิสิกส์ ห้า คน วิชาเอกเคมี สิบเอ็ด คน วิชาเอกชีววิทยา แปด คน วิชาคณิตศาสตร์อีก เก้า คน และสุดท้ายนะคะ วิชาเอกวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อีก สิบ คนค่ะ ค่ะสำหรับกรณีศึกษานะคะ กรณีศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็จะคัดเลือกมาจากครูวิชาเอกฟิสิกส์นะคะ ครูฝึกสอนวิชาเอกฟิสิกส์จำนวน ห้า คนนะคะ คัดมา สาม คน โดยใน สาม คนนี้นะคะ จะมี สอง คนที่เป็นเพศชาย และอีก หนึ่ง คนเป็นเพศหญิง และมีอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ แล้วนี่ก็คือตารางนะคะ กรณีศึกษารูปแบบ ไอ ซี ที นะคะ ก็จากตารางก็จะเห็นว่ามีหลายๆรูปแบบนะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบนั้นจะเหมาะ แต่ละรูปแบบแต่ละกรณีนั้นจะเหมาะกับ เนื้อหาและบทเรียนที่แตกต่างกันนะคะ เราก็จะมาลองดูตัวอย่างนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ผ่านการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้นะคะ อันนี้ ก็จะเหมาะกับเนื้อหาที่เป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะ ที่เรารู้จักกันดีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนาโนเทค การได้กลิ่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเรียนโดยการวิธีการสืบเสาะหาความรู้นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกรณีศึกษาที่สี่นะคะ กรณีศึกษาที่สี่ ในรูปแบบบทเรียนการจัดการเรียนรู้ฟิสิกส์โดยวิธีการ construct นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะใช้เทคโนโลยีที่ใช้ในการสอนก็คือ Web Based Learning นะคะ ซึ่ง Web Based Learning นี่ก็หมายถึงว่าการใช้เว็บไซต์นะคะเป็นพื้นฐานในการค้นหาความรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาได้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งวิธีการสอนก็จะสอนตามแนวคิดวิธีการสอน Constructivism นะคะ แล้วส่วนเนื้อหาที่เหมาะสมกับเทคโนโลยีนี้นะคะก็คือเรื่องของแรงและกฎการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งเป็นอยู่ในเนื้อหาของวิชาฟิสิกส์นั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลนี้นะคะ ก็จะมีการมอบหมายงานนะคะ ซึ่งจะมอบหมายเป็นสองงานด้วยกัน ซึ่งงานแรกนั้นก็จะมอบหมายให้ก่อนที่จะมีการนำเสนอรูปแบบ ไอ ซี ที ที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็มานำมาประเมินนำมาดูกัน ส่วนงานที่สองนั้นจะมอบหมายให้หลังจากที่ได้มีการนำเสนอรูปแบบ ไอ ซี ที ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำงานออกแบบที่ได้นั้นไปดำเนินการสอนจริงกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เมื่อเราได้เก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะคะ เราก็จะมีการนำมาวิเคราะห์ข้อมูล โดยการวิเคราะห์ข้อมูลนี้นะคะ เราจะมีการแปลผลโดย ระบบ Rubik Score นะคะ จากนั้นก็จะนำแผนหรือว่านำงานออกแบบที่นำไปสอนนักเรียนนั้นนะคะ มาปรับให้สอดคล้องกับกรอบแนวคิด TPACK นั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับผลที่ได้จากการนำไปสอนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะมาติดตามในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะมาดูครูคนที่หนึ่งนะคะ ครูคนที่หนึ่งนะคะ เนื้อหาที่ใช้ในการสอนนะคะ คือคุณสมบัติของ